สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์โฆษณา โดยโฆษณาที่เรายกมาจะเป็นของแบรนด์ยืดเปล่า จะเป็น Tailor Cool Polo Innovation เชิญรับชมโฆษณาได้เลยค่ะ
ครั้งแรกของยืดเปล่ากับ Tailor Cool Polo Innovation พอดีทุกขนาด ระบายอากาศคูณ 2 Cool Polo ใครใส่ก็ cool พอดีเป๊ะตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่ ถูกออกแบบให้พอดีทุกขนาด แบ่งสัดส่วนตามส่วนสูง ใส่แล้วเข้ากับรูปร่างทุกคน ใช้เทคโนโลยีการทอผ้า โดยผ้าด้านในเป็นโพลีเอสเตอร์ ทอลายตะข่าย ช่วยระบายอากาศจากด้านในมาสู่ผ้าด้านนอก ที่เป็นผ้าคอตตอน ใส่สบายไม่ติดตัว จบปัญหาทุกความหลากหลาย เพศ อายุ สีผิวและรูปร่าง เข้ากับทุกเวอร์ชั่นที่เป็นตัวคุณ cool ในแบบที่คุณเป็น ราคาเพียง 590 เท่านั้น มีให้เลือกกว่า 18 สี มีไซส์ให้เลือกกว่า 20 ไซส์ พอดีทุกขนาด ระบายอากาศคูณ 2 Tailor Cool Polo Innovation
ยืดเปล่า ยืดปะ
ค่ะวิดีโอก็จบไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนผสมทางการตลาดดิจิทัลนะคะ Product เสื้อโปโลนวัตกรรมใหม่ Tailor Cool Polo มีจุดขายชัดเจน เทคโนโลยีการทอผ้าโพลีเอสเตอร์ matte บวกคอตตอน ระบายอากาศคูณ 2 ใส่สบายไม่ติดตัว ดีไซน์พอดีทุกขนาดปรับไซส์ตามสัดส่วนความส่วนสูงและรูปร่าง ครอบคลุมทุกเพศ อายุ และสีผิว มีให้เลือก 18 สี และ 20 ไซส์เลยค่ะ 2. Price ราคาจะอยู่ที่ 590 บาท อยู่ในระดับที่จับต้องได้ สื่อสารว่าคุ้มค่าสำหรับเสื้อที่ใช้เทคโนโลยีการทอผ้า โดยผ้าด้านในเป็นโพลีเอสเตอร์ และมีหลายสีหลายไซส์ 3. Place เน้นช่องทางดิจิทัล เช่น เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย อีคอมเมิร์ซก็จะเป็น Shopee ช่องทางออนไลน์ของแบรนด์ยืดเปล่า 4. โปรโมชั่น ใช้โฆษณาวิดีโอดิจิทัลบน YouTube โซเชียล มีข้อความชัดเจน พอดีทุกขนาด ระบายอากาศคูณ 2 สร้าง Positioning ว่าเป็นเสื้อโปโลที่แตกต่างจากคู่แข่ง วิเคราะห์กลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัล 1. การสร้างความแตกต่างของสินค้า โฆษณาชูจุดขายชัดเจนว่า พอดีทุกขนาด ระบายอากาศคูณ 2 ใช้นวัตกรรมผ้าโพลีเอสเตอร์ matte บวกคอตตอน ทำให้แตกต่างจากเสื้อโปโลทั่วไป เน้นความหลากหลาย และ Exclusive Design ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ทุกสีผิว การตลาดคอนเทนต์ดิจิทัล ใช้วิดีโอโฆษณาเป็นสื่อหลักบน YouTube Facebook TikTok วิดีโอออกแบบให้มีข้อความสั้นกระชับ จดจำง่าย เหมาะกับการแชร์และการรับรู้ กลยุทธ์ด้านอารมณ์และการมีส่วนร่วม ข้อความว่า คูลในแบบที่เป็นคุณ ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจความแตกต่างของแต่ละคน สร้างภาพลักษณ์ว่าแบรนด์ยื่อเป่าเป็นแบรนด์ที่เปิดกว้างและทันสมัย กลยุทธ์คุ้มค่า การสื่อสารราคาชัดเจน 590 บาท ทำให้ผู้ชมตัดสินใจได้ง่าย แสดงให้เห็นว่าราคาไม่สูงเมื่อเทียบกับนวัตกรรมและคุณภาพ การบูรณาการช่องทางดิจิทัล การวางโฆษณาบนแพลตฟอร์มดิจิทัลหลัก YouTube โซเชียลมีเดีย อีคอมเมิร์ซ ผู้ชมสามารถคลิกต่อไปยังหน้าเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มช้อปปิ้งได้ทันที วัตถุประสงค์ทางการตลาด 1. สร้างการรับรู้แบรนด์ ทำให้ผู้บริโภครู้จักว่ายื่อเป่าออกแบบเสื้อโปโลรุ่นใหม่ที่มีนวัตกรรมแตกต่างจากตลาดทั่วไป สื่อสารข้อความหลักพอดีทุกขนาด ระบายอากาศคูณสอง ให้ติดหูและจดจำได้ง่าย 2. กำหนดภาพลักษณ์และการวางตำแหน่งสินค้า วางตำแหน่งให้เป็นเสื้อโปโลนวัตกรรมใหม่ที่เหมาะกับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกสีผิว ตอกย้ำว่าตอบโจทย์ความต้องการด้านแฟชั่น ความสะดวกสบาย ความหลากหลาย 3. กระตุ้นให้เกิดการซื้อ ด้วยการบอกราคา 590 บาท มี 18 สี 20 ไซส์ ทำให้ผู้บริโภคสามารถตัดสินใจซื้อได้ทันที ลดความลังเลด้วยข้อมูลชัดเจนว่ามีไซส์รองรับทุกคน 4. สร้าง Engagement และการบอกต่อ ใช้โฆษณาในรูปแบบวิดีโอดิจิทัลบน YouTube โซเชียล ทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกว้าง กระตุ้นให้เกิดการแชร์ แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมกับแบรนด์ 5. เสริมสร้างความจงรักภักดีต่อแบรนด์ เมื่อผู้บริโภครู้สึกว่าแบรนด์ใส่ใจความหลากหลาย จะเกิดความผูกพันและเลือกยื่อเป่าในอนาคต ข้อความที่สินค้านั้นต้องการสื่อสารถึงผู้บริโภค Key Message 1. พอดีทุกขนาด ระบายอากาศคูณสอง เสื้อโปโลรุ่นนี้ออกแบบมาให้ใส่ได้พอดีกับทุกสัดส่วนของร่างกาย ใช้เทคโนโลยีการทอผ้าแบบพิเศษ ที่ช่วยระบายอากาศได้ดีกว่าเดิม 2. ใครใส่ก็คูล คูลในแบบที่คุณเป็น ไม่จำกัดเพศ วัย สีผิว หรือรูปร่าง ทุกคนสามารถใส่แล้วดูดีได้ สื่อสารเรื่อง Inclusivity ว่า ยื่อเป่าเข้าใจความแตกต่างของผู้บริโภค 3. ราคาเพียง 590 บาท ชี้ให้เห็นถึงความคุ้มค่า เสื้อคุณภาพสูง เทคโนโลยีใหม่ แต่ราคาไม่แพง เป็นแฟชั่นที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย 4. มีให้เลือกมากกว่า 18 สี 20 ไซส์ ตอกย้ำความหลากหลายและตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ